คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน โดย channel นี้เป็นเพียงทีมผู้ใช้งานที่สนใจในด้านการลงทุน ไม่แนะนำให้ลงทุน หากท่านไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน M.A.D Money All Day ครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะตามสัญญานะครับแอดมาทำคลิปสรุปรายได้ของน้องแมวโตโต้นะน้องแมว100 USDT นะครับ ว่า 2 วันน้องขุดได้กี่เหรียญนะครับโดยที่ไม่ได้อัพเลเวลของแมวนะก็วันนี้นะครับวันที่2นะครับของการขุด ก็อีก3นาทีนะครับก็จะเป็นการตัดยอดของวันแล้วนะเราก็จะมาดูกันว่าน้องแมวโตโต้เนี่ยขุดได้กี่เหรียญนะครับแล้วก็ใน24ชั่วโมงเนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับวิธีการดูนะครับให้มาที่หัวข้อที่3นะครับ My HCT นะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับเหรียญ HCT ในกระเป๋าของเราตอนนี้นะครับมีทั้งหมด199เหรียญนะครับนั่นก็คือขุดมา2วันได้เกือบจะ200เหรียญนะประมาณนี้นะครับแล้วก็แรงขุดอยู่ที่ 1.195 นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงตามเรทราคาเหรียญเพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกม NFT Oracle นะครับนั่นก็คือราคาเหรียญที่ได้แล้วก็อะไรต่างๆก็จะปรับตามมูลค่าของตลาดนะแล้วก็ใน1วันนะครับสถิติตอนนี้นะครับก็แจ้งมาแล้วนะว่าขุดได้ทั้งหมด88เหรียญนะครับในวันนี้นะนั่นก็คือวันที่26นะครับได้88เหรียญเดี๋ยวพอตัดรอบนะครับตรงนี้น่าจะรีเซ็ตไปนะเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนค่านะส่วนตารางคำนวณนะครับตอนนี้ราคา HCT ก็ยังคงอยู่ที่ 0.2 นะครับนะก็เป็นฐานที่แน่นพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาคำนวณกันนะครับว่า199 HCT นะครับใน2วันเนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะเอาล่ะงั้นก็เดี๋ยวจะไปหน้าคำนวณนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาที่หน้าในส่วนของ pancakeswap.finance นะครับแล้วก็นำ contract เหรียญนะครับมาใส่ลงไปนะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนจาก BNB นะครับเป็น BUSD เป็น USDT ก็ได้นะ จากนั้นนะครับก็ใส่ เหรียญที่จะเปลี่ยนเป็น USDT นะ เดี๋ยวมาเช็คราคากันนะครับว่า 199 นะครับ จะได้กี่ USDT นะ เดี๋ยวรอ Pancake Swap นะครับ โหลดค่าต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเคครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับหน้าคำนวณนะ นี่นะครับ ยอด HCT ถ้าเรา นำเหรียญ 199 จากน้องแมวโตโต้นะ ไป swap ที่ Pancake นะครับ เราจะได้ USDT ทั้งหมด 38.8 USDT นะครับ นั่นก็เท่ากับว่า เรา ลงทุนไป 100 เหรียญนะครับ ลบ 38.8 นะ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ เราแทบจะคืนทุนกลับมาเกือบจะ 40% นะครับ เกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ 2 วันเองนะครับในการคำนวณนะ แต่ว่าการ swap เนี่ย แอดแนะนำนะครับให้ ใช้เป็น BUSD นะ มันจะไม่โดนค่าฟรีเยอะนะครับ นั่นก็คือเขาก็จะแจ้งนะครับว่าเนี่ยทาง Pancake Swap มี router ก็คือ swap จาก HCT ไป BUSD แล้วเอา BUSD มาเปลี่ยนเป็น USDT ต่อนะครับ ถ้าใครที่ต้องการจะถอนเงินหรือว่าโอนมาเป็นเงินสดนะครับ ถอนออกมาเนาะเข้า Exchange ก็แนะนำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น BUSD เพื่อลดขั้นตอนลงนะ นี่นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น BUSD นะ แล้วก็ ค่าฟรีก็จะน้อยลงนะครับ นะเปลี่ยนเป็น BUSD แล้วก็โอนเข้า Exchange ของไทยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะถอนรายได้ จากน้องแมวมาใช้อย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสรุปผลกำไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัดรอบตอนเที่ยงนะ ตรงนี้น่าจะต้องรีเซ็ตนะครับ โอเคนะครับ กด refresh 1 ครั้ง ยอดตรงนี้นะครับ ก็จะตัดวัน ตัดวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเช็คยอดของเหรียญที่น้องแมวขุดได้ในแต่ละวันนะครับ แอดแนะนำให้มาดูก่อนเที่ยงเนาะ เข้ามาดูก่อนเที่ยงนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่า 1 วัน น้องขุดเหรียญ HCT ให้เราได้เท่าไหร่นะครับ ที่คำนวณดูนะครับ ก็ประมาณ 30 วันนะ ถ้าไม่เอาเหรียญเนี่ยมาอัพเลเวลน้องแมวเลยนะครับ ก็คือขุดอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวนะ ก็ราวๆนี้นะที่คำนวณกัน จะจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวอีก 30 วันนะครับ แอดก็จะมาทำคลิปสรุปของน้องโตโต้ตัวนี้ให้นะ ว่าเมื่อครบ 30 วันแล้วเนี่ย เหรียญทั้งหมดที่ขุดได้เมื่อนำไปขาย ในตลาดจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถึงวันนั้นเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าราคาเหรียญ HCT เนี่ยจะขึ้นไปหรือยังนะ ถ้าตัวเกมในโหมดของ My Game เปิดแล้ว แอดคาดว่าเหรียญ HCT เนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า เหรียญเนี้ยจะต้องใช้ในโหมดนั้นเยอะมากนะ แล้วคนก็จะต้องการเยอะนะครับ เมื่อราคาเหรียญลงมาก็จะมีคนเข้ามาช้อนซื้อนะครับ อย่างแอดก็เข้าไปช้อนซื้อ HCT เหมือนกันนะ ที่ไปช้อนไว้นะครับ ตอนราคา 1.9 ราวๆนี้เนาะ อ่ะ พาไปดูกราฟก่อนก็ได้นะ กราฟก็ประมาณนี้นะครับ ปรับฐานอยู่แถวๆ 1.9 นะ แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปนะ ติดแนวต้านอยู่แถวๆ 2.2 นี้นะครับ แล้วก็ลงมาเนื่องจากว่าน่าจะมีคนเนี่ยที่ ซื้อเหรียญไปนะ ซื้อเหรียญไปใช้อัพแมวนะครับ แล้วก็รวมถึงมีคนที่ ถอนเหรียญน้องแมวนะครับ ขายในตลาดด้วยในกระดานด้วยนะ บางคนก็พอใจในราคานี้ก็ขายนะครับนะ อย่างท่านไหนพอใจนะครับ ขุดออกมาแล้ว 1 เดือนนะครับ พอใจอยากได้ทุนคืน ถ้าราคายังเป็นเท่านี้อยู่คิดว่าน่าจะได้ทุนคืนกันทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำสรุปอีกนะครับ หลังจาก 15 วันนะ ก็จะเป็นแรงขุดที่ระดับปกตินะครับ เพราะว่าแรงขุดน้องจะลดลงเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารอัพเลเวลแมวนะครับ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ยาวมากนะ มาสรุปน้องโตโต้ให้ฟังนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงแมวขุดเหมืองนะ สวัสดี Money All Day ทุกท่านนะครับ